สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้า มื้อนี้ยายาพาเข้าสวนครัวจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะพาเก็บพริกเนาะจ้าเนาะ ไปตำแจ่วเนาะจ้าเพื่อนๆเนาะ เข้าครัวเก็บพริกไปตำแจ่วเนาะจ้า ตำน้ำพริก ตำน้ำพริกเนาะจ้าเนาะ พริกก็หน่วยใหญ่ๆเนาะจ้า เป็นตาหวานจ้า สีแดงจ้อยๆเนาะจ้าเนาะ เผ็ดหน่อยหนึ่งจ้า พริกก็ได้เนาะจ้าเนาะ พริกเผ็ดหน่อยหนึ่ง บ่เผ็ดแฮงเนาะจ้า อันหมู่หน่วยน้อยๆนี่ก็บ่เผ็ดเนาะจ้า พริกหวาน พริกหวานเนาะจ้า ยายาอยากได้แบบเผ็ดๆแหม ถ้าเป็นลูกสีเหลืองนั่นเผ็ดอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่าปีนี้เขาเจ้าบ่ยังเนาะจ้าเนาะ เขาเจ้าบ่ม้มหนาว ได้ต้นนั้นได้ 2 ปีจ้าเพื่อนๆ พริกแต่ว่าลูกเขาเจ้าก็ดกอยู่ แต่เสียดายเขาเจ้าอยู่ดอก เขาเจ้าหนาวเนาะจ้าเนาะ เขาเจ้าบ่รอด แต่ว่าซุมหมู่นี้คันหน้าหนาวก็บ่รอดจักแนวเนาะจ้าเนาะ แปนจั่งป้างโลดเนาะจ้า หน้าหนาวเนาะ หน้านี้ก็เป็นฮกของกินแหน่จักหน่อย อันนี้ถั่วของเฮาก็หน่วยปลายแล้วจ้าเพื่อนๆ หน่วยก็บ่สวยแล้วเนาะจ้า คันสิโละถิ่มก็ยังเสียดายเนาะจ้าเนาะ บ่ค่อยได้หดน้ำแหม ก็เลยปล่อยเขาเจ้าถิ่มไว้เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะจ้า น่ะ เป็นตาหวานบ่จ้าเพื่อนๆ พริกหวานเด้อจ้า พริกหวาน อันนี้เผ็ดนิดนึงเนาะจ้าเนาะ ได้เต็มตะกร้าน้อยจ้าเพื่อนๆ พอแล้วเนาะจ้าเนาะ วันนี้จะพาตำน้ำพริกกับเตาอบพัดลมร้อนเนาะจ้าเนาะ มาอยู่เมืองนอกเมืองนาจ้าเพื่อนๆ บ่มีอันแนวขั่วพริกว่าซั่น เฮาสิเฮ็ดแนวใดเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะ เอาใส่ในนี่ล่ะเพื่อนๆ อบเลยเนาะจ้า ข้างล่างนี่เป็นอัน ข้างบนนั่นเป็นความร้อน ข้างล่างนั่นเป็นเวลาเนาะจ้าเพื่อนๆ มา มา สุกแล้ว สุกแล้วเนาะจ้า พร้อมเสิร์ฟ พร้อมตำเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สิพากินข้าวกับแจ่วจ้าเพื่อนๆ พู้นน่ะ อุ้ย แดงใจวาย กินข้าวกับแจ่วกับอันผักเฮานั่นก็เป็นถั่วเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ปลาแห้ง ปลาหมึกจ้าเพื่อนๆ บ่แม่นปลาแห้งดอก ปลาหมึก ปลาแห้งปลาหมึกนั่นล่ะเนาะจ้าเนาะ ก็ต้มไข่จ้าเพื่อนๆ ยายาก็เลยว่า บ้า ถั่วก็บ่อยากตำเนาะจ้าเนาะ เลยว่าเอาพริกมาตำแจ่วเอาเนาะจ้า ถั่วก็กินกับเนาะจ้าเนาะ เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังดอกจ้าเพื่อนๆ มีน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงชูรสเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าเป็นตาเสียดายอยู่จ้าเพื่อนๆ บ่มีปลาร้าตอนใส่ ค่อยได้สีกเนาะจ้าเนาะ มาเด้อบาดผู้ใดสิกินข้าวกับแม่ยา ข้าวกับแจ่ว เรียบร้อยจ้าเพื่อนๆ เป็นจั่งใดบาดเรียบร้อยแล้ว หาถ้วยมาใส่จ้าเพื่อนๆ ถ้วยมาใส่ สีสันหน้าตาน่าทานบ่ แจ่วเนาะจ้าเนาะ แจ่วก็สิได้ส่ำนี้แหล้วเนาะจ้าเพื่อนๆ เนาะ แจ่วก็ได้ น้ำพริก น้ำพริก ตำน้ำพริก พริกดิบเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สิหาข้าวสู่พี่น้องกินพร้อมเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวหาพาข้าวออกมาสู่พี่น้องกินเด้อจ้า <laughs> ตำก็ตำนำกันแล้วเนาะจ้าเนาะ กินก็กินนำกันตั๊วบาดนี้เนาะจ้าเนาะ นั่นเห็นบ่หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่บานแจ่วเฮา พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟเนาะจ้าเนาะ หาพาข้าวออกมาสู่พี่น้องกินก่อนเนาะจ้า กินคำใหญ่ๆ บายเอาโลดเนาะจ้าเนาะ พู้นน่ะ โอ้ย คุยหยังบ่คุย คุยแจ่ว เอา คุยแม่ยายาคุยเนาะจ้า มา มาเพื่อนๆ ทุกคน กินข้าวนำยายาเด้อจ้า กินข้าวกับต้มไข่ ต้มไข่ นึ่งเห็ดเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ถั่วฝักยาว ปลาหมึกเนาะจ้าเนาะ ปลาหมึกแห้ง ยายาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเนาะจ้าเนาะ ที่แวะมาส่งกำลังใจ มาแซ่บๆ นำกัน มาแซ่บๆ นำกันเนาะจ้า ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกๆ กำลังใจจ้า บ๊ายบาย